เป็นศิลปะการต่อนกครับ ที่บรรพบุรุษได้ เฮ็ดไว้ครับ เราก็มาสร้างมาต่อ สืบสานต่อไปครับผม สิ่งดีๆครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีของชาวบ้านสมัยก่อนครับผม บ่ได้เสียหายอย่างครับผม การเล่นนกต่อนกครับ สวัสดีครับ พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม ช่องนกเขาใหญ่ อำเภอเมืองครับผม เพชรบูรณ์ครับ ห่างหายเรื่องพะเนียดกันไปนานพอสมควรครับผม ก็เปิดใจหน่อยครับ เปิดใจเปิดใจ ให้กับคอนบนหน่อยครับผม ปกติแล้วอาจารย์หนุ่มนี่ไม่ ไม่ถนัดเลยครับผมคอนบนครับ อันนี้ก็ เอาเถนครับผม เอาเถนมาแปลงเป็น ไม่ได้แปลงครับ เอาเถนมาตัดออกครับผม ตัดออกแล้วก็ มาขึ้นเป็นคอนบนครับผม เปิดใจกันหน่อยครับ ยอมรับสิ่งใหม่ๆหน่อยครับผม อาจารย์หนุ่มครับ ลูกนี้ก็ขึ้นให้ทีมงานครับผม ขึ้นให้ทีมงานครับ ครับ คอนก็เป็นเครือพันธุ์นี้ครับผม นะครับ ขึ้นตะข่ายแล้ว ติดครับผม ตอนแรกครับ ติด ตบบลงครับ ก็เลยเลย เฮ็ดตัวเองอันนึงครับผม ขึ้นแล้วครับ อันนี้เฮ็ดตัวเองครับผม ทำไว้ใส่เองครับ ลูกนี้ครับผม นี่ครับยังโวแล้วครับผม ยังโวแล้วครับ ถ้าความจากที่เคยใส่สองชานครับผม เป็นคอนบนแล้ว ผมก็จะเฮ็ดสั้นๆทั้งตูดนำครับผม เผื่อตีหลังครับ เผื่อเข้ามาตีหลังครับ ความเคยชินใช่ไส้แต่ สองทะสองชานหลายครับผม <coughs> มาไส้ชานเดียวแล้วก็ไส้ เถนไส้คอนบนนะครับ มันบ่อุ่นใจครับผม มันมันเข้ามาตีตูด มักแท้ครับผม ผมใส่ที่ไหนเข้ามาตีตูดทุกทีครับผมเนี่ย เนี่ยเข้าเข้ามาข้างหลังเนี่ยจัง กว่าจะขึ้นไปเหยียบข้างหน้าได้นานนานครับ เลยใส่แต่สองชั้นประจำครับผม ก็เลยเปิดใจครับ เปิดใจเฮ็ดเอ คอนบนครับ อันนี้เฮ็ดไว้เองครับผม ก็เลยจะอดเฮ็ดบ่ได้ครับผม เฮ็ดเฮ็ดตูดทั้งหลังนะครับผม ยาวจัก คืบ คืบตะลูดนี่นะครับผม นะครับ คืบตะลูดนี่นะครับผม ทั้งตูดครับผม เอาไว้กันมันตีทั้งหลังครับผม โอ้อาจารย์ท่านไหนหรือว่าเซียนใหม่ที่เฮ็ดพะเนียดบ่เป็นเด้อครับเด้อ เวลาไปแบ่งพะเนียดกับอาจารย์ที่เขาเฮ็ดพะเนียด เฮ็ดพะเนียดแบ่งขาย เรื่องละคงละขอกราคาครับอย่าไปติไปจริงเด้อครับเด้อ ให้ดูแล้วมันก็สมมาพาควรแล้วครับผม เป็นพันนะครับผม เจ็ดร้อยแปดร้อยก็จะ ก็จะประมาณนึงครับผมก็พอใช้ได้ครับคุณภาพก็คือกันเบิดนะครับพะเนียดเนี่ย ว่าเรื่องคุณภาพนะมันก็จะแค่เหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยใช้งานได้ มันจะแตกต่างอยู่กับว่า ถี่หรือห่าง หรือว่าประณีตบ่ มีความเอ่อ มีความ มันจะแพงอยู่ความสวยงามแล้วครับผมเอากันตรงๆเลยครับผม ผมก็เคยเห็นอาจารย์ครับก็ติดตามเพื่อนอยู่ครับมันก็มีราคาแพงอยู่ครับของเพื่อนงามอีหลีครับผม ก็อยากได้งามๆงั้นนะครับผมมาใส่นะ ซื้อซื้อมาแล้วแบ่งมาแล้วมันก็บ่ได้ใส่ทีเดียวดอกครับผม อย่างน้อยๆก็นู่นนะถ้าบ่เฮ็ดหักเฮ็ด พะนะพะเนียดล่มหรือพะเนียดหล่นนะครับใส่ไปเถอะครับผม บอกบ่ถูกดอกสามปีห้าปีไปสิบปีก็มี ครับถ้าถนอมใส่อะครับผม ถ้าอยากได้งามๆแล้วครับผมราคาแล้วของราคาโอ้อย่าไป ว่าแพงว่านั่นเถอะครับผมผมเพิ่งเบิ่งแล้วจากที่ผมเฮ็ดแต่ละลูกเนี่ยกว่าจะถัก กว่าจะถักได้แต่ละซี่ละซี่นะครับผม ปวดหลังปวดนั่นครับผม ขั้นแรกก็จะต้องเฮ็ดอกก่อนครับแล้วก็มาขึ้นคันควงนะครับผม ขึ้นก่อน แล้วก็มาใส่ ใส่เหล็กโค้งนี่ครับแล้วก็มาใส่เหล็ก วงนี่ครับผม แล้วก็จะมาขึ้นจอม ครับ ขึ้นจอมกว่าจะไล่ถัก ได้แต่ละอันละอันครับโอ้ยตาลายเบิดครับ ถักผิดถักถูก บางทีฮอดโมโหครับผม วางทิ้งไว้ก่อนครับผม ยังบ่เฮ็ดต่อครับ ให้ใจดีๆก่อนครับจักพักนึงนั่งสูบยาก่อนครับจักมวนนึงแล้วค่อยมาถักต่อครับผม โอ้เฮ็ดเฮ็ดละเอียดอ่อนมากครับเฮ็ดพะเนียดเนี่ย ครับ ก็จะบานๆข้างนะครับผม <coughs> บานๆข้างนะครับ เทนเทนเอคอนบนลูกแรกครับผมที่จะเฮ็ดไส้ครับผม ตั้งแต่เล่นนกมาครับบ่เคยไส้เลยครับผมไส้แต่สองชานกับซานเดียวกับเทนครับ มาปีหลังๆสองสามปีหลังก็ไส้แต่สองชาน อย่างเดียวเลยครับผม เดี๋ยวจะลองเฮ็ดคอนบนติดไว้ครับไส้บ่ไส้ก็เฮ็ดติดไว้แล้วครับผม พะเนียดก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ว่ามันจะ ติดนกบ่ติดนกพะเนียดหมานก็มีเยอะแยะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับพะเนียดที่เข้ามือนี่แหละครับผมติดนกบ่อยๆพะเนียดก็หมานนกก็หมานครับก็ได้นกดีครับผมหู้จักใส่จากที่ใส่ใส่เหมาะๆใส่ <coughs> ให้มัน สร้างสังเกตนกป่าคึกบ่คึกตรงไหนตีทะไลมันขันมันคูแววมาจากตรงไหนครับผม เดินไปใส่ต้นก็ต้นเหมาะๆครับผมต้นเดียวๆต้นหวงๆครับผมสังเกตเอาครับผมว่าต้นแบบไหน ครับก็จะได้นก ออกต่อนก ด้วยความเพลิดเพลินครับผม ความเพลิดเพลิน ครับ เป็นศิลปะการต่อนกครับที่บรรพบุรุษได้ เฮ็ดไว้ครับเราก็มาสร้างมาต่อ สืบสานต่อไปครับผมสิ่งดีๆครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีของชาวบ้านสมัยก่อนครับผม บ่ได้เสียหายอย่างครับผมการเล่นนกต่อนกครับรู้จักเล่นรู้จักต่อรู้จักเลี้ยง เฮ็ดเวียกไปนำเวลาว่างก็ต่อนกมันบ่เลือดอกครับนกต่อนกป่าร้อยเด้ ถ้ามันเป็นต่อแล้วเนี่ยครับผม หยุดต่อไปจักเดือนนึง หรือสองเดือนเนี่ย บ่เลือดอก ครับเล่นคือเก่าครับผมก็จะอืดๆหน่อยครับสองสามไม้นะ ติดคือเก่าครับเนี่ยนกในทีมงานนะครับผม บ่ค่อยได้ออกต่อเนี่ยเห็นนะ จับออกเลยออกมาเล่นนำกัน เล่นคือเก่าครับติดคือเก่าครับนกป่าร้อยครับ แต่ว่าบ่แท้บ่ว่านี่บ่บ่บ่เลือ ครับ ไล่ไม้สองไม้นะเข้าที่ครับผม เอาบ่มีอย่างมาคุย กับ เอ ซี เอฟ ซี หลายหรอกครับผม เดี๋ยววันที่แปดนี่ก็จะไปแข่งนกที่พิษณุโลกกันครับผม ที่ วังทองครับแม่ละกาครับผม อาจารย์ท่านไหนอยู่แถวๆนั้นก็เรียนเชิญเด้อครับ เจอกันที่บึงราชนกครับผม บึงราชนกครับ อาจารย์หนุ่มพร้อมทีมงานอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ก็จะไปร่วมสนุกครับผม ไปร่วมสนุกมิตรภาพดีๆครับเราก็โมเมนต์ว่าต่อนกอยู่คนเดียวครับผม ก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่ต่างจังหวัดครับผม ที่มีมิตรภาพมี ความ เอ่อ เป็นอันหนึ่ง อันเดียวกันครับเจตนารมณ์เดียวกันครับผม การเล่นนก การต่อนก เอาขอกราบลา เอฟ ซี ไปก่อนครับผมกับคลิปนี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ